โอเคครับทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในช่อง Moss Biker Thailand นะครับผม ตอนนี้ก็เลิกงานนะครับ เพิ่งเลิกงานนะครับผม ออกกะมา ง่วงนอนมากเลย ตอนนี้เราก็จะเลยไปรับแม่สาวบิวตี้นะครับผม แม่สาวบิวตี้รออยู่ที่โรงงานนะครับผม เราก็ทำงานอยู่คนละโรงงานนะ เดี๋ยวไปรับแม่สาวบิวตี้ก่อนนะ เดินมารอแล้วเนี่ย เดินมารอแล้ว เรามารับช้านะ <laughs> มารับช้าเดินมารอแบบน่าเครียดแล้วเนี่ย <laughs> ดูดูดูพฤติกรรมจะเป็นยังไง เดินละไม่สนใจ เดินละ หันมาแล้ว <laughs> มารับช้า ติดกล้อง <laughs> เครียดเครียดเครียด ดูหน้า ดูหน้า
เดินจนจะถึงนิคมอยู่แล้ว
<laughs> โอเค เราไปกัน ง่วงเหรอ เหนื่อยไหม ทำงานเหนื่อยไหม
งานเร่งที่ไหน
งานเร่ง งานเร่งปีใหม่ งานเร่งให้ทันปีใหม่ โอเค รถเยอะมากเลย ตอนนี้ก็ช่วงพนักงานกำลังเลิกงานเนาะ รถก็เยอะนะ ดีรถรับส่งออกก่อนแล้ว เราออกทีหลังรถรับส่งนะนี่ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนะครับ แดดก็กำลังเริ่มร้อนเลย ไม่รู้มุมกล้องเราจะเป็นยังไงนะ พอดีว่าปรับฐานปรับมุมกล้องใหม่นะเติมเท่าไหร่ดี
เติมสามร้อย
เติมสามร้อย โอ้ แดดร้อนเลย เก้าห้าสามร้อยครับ สามร้อยได้เก้าจุดห้าหนึ่งลิตรเออ รถหนัก ขึ้นเลย ป่าไปกัน เก้าหนึ่งสามสิบเอ็ดจุดสามสาม เก้าสองสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เอ้ยเก้าห้า เก้าห้าสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ไปกันเลย ไฟเขียวไฟเขียว รถติดจังเลย ขนาดออกมาช้าแล้วนี่ ขนาดออกมาช้านึกว่ารถจะไปหมดแล้วยังไปไม่หมดอยู่เลย โอ้โห Honda Honda Civic ตัวใหม่ ไฟหน้าโคตรสวย ตอนนี้เราก็ถึงถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นเนาะ สามร้อยนะสามร้อยได้เก้าจุดเท่าไหร่นะเก้าจุดห้าลิตรเนาะเมื่อกี้นี้เติมสามร้อยน้ำมันเก่าเลยอยู่ขีดหนึ่งก็ได้เต็มถังนะครับผม เสียวมากเลยทางโค้งแบบยูเทิร์น กลัวล้มแปะนะ รถก็หนัก แบบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหักเลี้ยวหักศอกแบบนี้ เลี้ยวยูเทิร์นแบบนี้กลัวล้มแปะ เราต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆไว้เนาะ โอ้รถรับส่งยังไปไม่หมดอยู่เลย รถรับส่งก็จอดส่งพนักงานนะครับผมจอดส่งพนักงานไปเรื่อยๆนะ แดดเมืองไทย ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะแดดแบบนี้ดำ ดำแป๊บเดียวตากแดดแป๊บเดียวก็ดำแล้วนะ โอ้โหควันดำรถทัวร์ควันดำ เอาจะเลี้ยวก็เลี้ยว นะให้เลี้ยวแล้วไม่เลี้ยว นะจะแซงแล้วมาเลี้ยว โหรถทัวร์ควันดำ หนักพนักงานตัวนี่ ควันดำเลย โอเคตอนนี้เราก็หาซื้อกับข้าวก่อนนะก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม เอาสิบตัวกับ น้ำอันนี้